มาห่อให้ได้ ปิด แบบนี้ ความรู้เล็กๆน้อยๆเอาไปปรับใช้กับ ครัวเรือนหรือบ้านตัวเองได้นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย เปิดน้ำให้หน่อย เปิดน้ำให้หน่อย จะลองให้ ยายบวยก็ จะผ่ามะพร้าวเปลือกมะพร้าวเอาข้างในออก เอาข้างในออกแล้วก็ จะมาเอาผ้ามาห่อ มีน้ำแบบนี้เนาะ ก็ต้องทำแบบยายบวยนี่แหละจ้ะ เอาผ้ากระเอาปากเปลือกมะพร้าวมาผ่าเป็นลูกๆ เอาออก อาชีพ <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพ ทำอย่างนี้นะคะ ผ้าห่อๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เอาใส่ยางมีน้ำแบบนี้เนาะ ก็ต้องทำแบบยายบวยนี่แหละจ้ะ เอาผ้ากระเอาปากเปลือกมะพร้าวมาผ่าเป็นลูกๆ เอาออก สมัยเก่าๆเนาะเพื่อนๆ มัดอย่างนี้ มัดข้างในออก แล้วเราก็ เอาผ้ามาห่อใส่ยางใส่แบบนี้เนาะ ขึ้นแบบนี้ เป็น เนาะ เพื่อนๆ ถ้าเรายังไม่ได้กรองมันจะออกแดงๆ ถ้าเรากรองแล้วน้ำจะออกมาใสๆ มันจะมาใสๆ มันเป็น สนิมเป็น <coughs> ตะกอน ยายบวยก็จะเอา มีน้ำแบบนี้เนาะ ก็ต้องทำแบบยายบวยนี่แหละจ้ะ เอาผ้ากระเอาปากเปลือกมะพร้าวมาผ่าเป็นลูกๆ เอาออก นี้เนาะ เอาผ้ามาห่อแล้วเอาสายยางใส่ เอาสายยางใส่สุกเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะยายบวยจะเทอันนี้ทิ้งก่อนสมัยเก่าๆเนาะเพื่อนๆ มัดอย่างนี้ มัดอ้อมให้แน่นๆห่อด้วยดีๆ นี่ ยายบวยก็ทำ แล้วก็เอาเชือกมามัด AI จ๋ายายบวยทำที่กรองน้ำสมัยเก่าๆ ให้เพื่อนๆสาธิตให้ดูเนาะ แล้วเราก็มาห่ออย่างนี้ เพราะเราหาอันอื่นไม่ได้เราก็ได้ นี่แหละกรองน้ำแบบสมัยใหม่ หรือสมัยเก่า <coughs> สมัยใหม่เนาะ ที่นี่เราก็ใช้กรองน้ำเปิดมัน ใช้น้ำที่ว่าเขา AI จ๋ายายบวยทำที่กรองน้ำสมัยเก่าๆ ให้เพื่อนๆสาธิตให้ดูเนาะ แล้วเราก็มาห่ออย่างนี้ เพราะเราหาอันอื่นไม่ได้เราก็ได้ เขาเอาดูดน้ำขึ้นไปแล้ว แต่ ทีนี้มันเขาก็ปล่อยน้ำมาให้เราใช้ มันก็จะ เราก็มาดัดแปลงเอาเนาะ ที่เป็นเอา ถ้าเราไม่กรองน้ำมันก็จะดำมากแล้วก็เป็นตะกอนมากเลยเนาะเนี่ยนะเชือกมามัด กรองน้ำ สกปรกมันก็จะไม่ไหล อย่างนี้เลยแหละเราไม่ต้องใช้สารส้มนะจ๊ะถ้าสารส้มมันก็จะเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างเหมือนกันแต่นี้เราก็ใช้แก้ไขปัญหาที่ว่า น้ำดำเป็น ไอ้บวยก็เลยเอาผ้ามาดัดแปลงมาทำใหม่ทำให้เพื่อนๆได้ดู ว่าถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดมีผ้ามี เนาะ เพื่อนๆถ้าเรายังไม่ได้กรองมันจะออกแดงๆถ้าเรากรองแล้วน้ำจะออกมาใสๆน้ำมา ถ้าไม่งั้นก็ เราก็ได้ใช้น้ำที่ว่ามันมีตะกอน เป็นขุ่นๆมากเลยดำปื๋อเลยที่ยายป่วยให้ดู มาไว้ใช้ ที่เรายังไม่ได้มันเป็นตะกอนดำๆมากเลยเนี่ยอยู่เนี่ย นี่ยายบวยก็จะทำอย่างนี้อาชีพ <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพ ทำอย่างนี้นะคะผ้าห่อๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาสายยางเพื่อนๆเปิดน้ำมาหน่อย เปิดน้ำมาหน่อย แล้วเปิดน้ำให้เพื่อนๆสมัยเก่าๆเนาะเพื่อนๆ มัดตรงนี้ มัดอ้อมอันนี้มัดดีๆก่อน ผ้ามัด ยายบวยก็ จะผ่ามะพร้าวเปลือกมะพร้าวเอาข้างในออก เอาข้างในออกแล้วก็ จะมาเอาผ้ามาห่อเราไม่ต้องใช้สารส้มนะจ๊ะถ้าสารส้มมันก็จะเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างเหมือนกันแต่นี้เราก็ใช้แก้ไขปัญหาที่ว่า น้ำดำเป็นมัดผ้าก่อน นี่นะจ๊ะ ก็เอาเชือกมามัดนี่ ตะกอนได้นะจ๊ะเพื่อนๆไปดู EP หน้านะคะ ไม่ใช่ลูกน้ำมา ถ้าไม่งั้นก็ เราก็ได้ใช้น้ำที่ว่ามันมีตะกอน เป็นขุ่นๆมากเลยดำปื๋อเลยที่ยายป่วยให้ดู มาห่อให้ได้ ปิด แบบนี้ เขาเอาดูดน้ำขึ้นไปแล้วแต่ ตอนนี้มันเขาก็ปล่อยน้ำมาให้เราใช้ มันก็จะ เราก็มาดัดแปลงเอาเนาะ ที่เป็น เอาเชือกมามัด ทำอยู่คนเดียวนี่แหละ กรองน้ำแบบนี้เราไม่ต้องใช้สารส้มนะจ๊ะถ้าสารส้มมันก็จะเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างเหมือนกันแต่นี้เราก็ใช้แก้ไขปัญหาที่ว่า น้ำดำเป็นใส มันก็จะมาเปื้อนเปื้อนก็นี่เป็นแบบนี้เลยนะ ที่เรากรองได้ ถ้าเราไม่ใส่ผ้ากรองหรือเอามะพร้าวมาห่อเนาะนี่เนาะ เอาผ้ามาห่อแล้วเอาสายยางใส่ เอาสายยางใส่สุกเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะยายบัวจะเทอันนี้ทิ้งก่อนไม่ใช่ลูกระเบิดลูกอะไรนะจ๊ะ AI ยายบัว <coughs> มาห่อ เอ้าทำยากดีเราไม่ต้องใช้สารส้มนะจ๊ะถ้าสารส้มมันก็จะเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างเหมือนกันแต่นี้เราก็ใช้แก้ไขปัญหาที่ว่า น้ำดำเป็นอาชีพ <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพทำอย่างนี้นะคะผ้าห่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาสายยางมีน้ำแบบนี้เนาะ ก็ต้องทำแบบยายบวยนี่แหละจ้ะ เอาผ้ากระเอาปากเปลือกมะพร้าวมาผ่าเป็นลูกๆเอาออก อาชีพ <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพทำอย่างนี้นะคะผ้าห่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาสายยาง มาห่อให้ได้ ปิดแบบนี้ ลูกระเบิดนะจ๊ะเป็นเครื่องกรองน้ำสมัยเก่าของยายบวยนะจ๊ะคุณ AI จ๋า ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะใครเอาไปทำตัวเป็นแบบอย่างได้นะจ๊ะทุกคน มาห่อให้ได้ ปิด แบบนี้ เนาะ เพื่อนๆ ถ้าเรายังไม่ได้กรองมันจะออกแดงๆถ้าเรากรองแล้วน้ำจะออกมาใสๆเลยนะเชือกมามัด กรองน้ำ สกปรกมันก็จะไม่ไหล อย่างนี้เลยแหละแล้วก็ดำมาก พอยายบวยก็จะมาทำ ที่กรองน้ำแบบสมัยโบราณเขาใช้กัน เราไม่ได้ใช้กรองน้ำแบบนี้เราไม่ต้องใช้สารส้มนะจ๊ะถ้าสารส้มมันก็จะเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างเหมือนกันแต่นี้เราก็ใช้แก้ไขปัญหาที่ว่า น้ำดำเป็นแค่นี้แน่นห่อด้วยดีๆนี่ ยายบวยก็ทำ แล้วก็เอาเชือกมามัด ที่กรองน้ำแบบสมัยเก่าๆใช้ เปลือกมะพร้าว มาห่อเป็นลูกๆเนี่ย เราก็จะมาเปิดน้ำลูกระเบิดนะจ๊ะเป็นเครื่องกรองน้ำสมัยเก่าของยายบวยนะจ๊ะคุณ AI จ๋า ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะใครเอาไปทำตัวเป็นแบบอย่างได้นะจ๊ะทุกคนแดงแล้วเราก็จะเอาไปซัก ตากไว้ มันก็ยังไม่หมดคราบแดงเนาะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เป็น ยายบวยก็ จะผ่ามะพร้าวเปลือกมะพร้าวเอาข้างในออก เอาข้างในออกแล้วก็ จะมาเอาผ้ามาห่อมันเป็นลูกกลมๆเนาะ ยายบวยก็จะเอาสายยางเข้าไป เอาสายยางเข้าไปแบบนี้แล้วก็มาห่อ ปูน เนี่ยน้ำจะออกมาใสมาก ถ้าเราไม่กรองน้ำมันจะสีดำสีแดง พอเปิดออกมาผ้าบางทีมันนั่นแล้วดำ เนาะ เพื่อนๆ ถ้าเรายังไม่ได้กรองมันจะออกแดงๆ ถ้าเรากรองแล้วน้ำจะออกมาใสๆ สาธิตให้ดูเนาะ เราไปกรองน้ำออกมาใส ทำ